ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ลูกหนี้ยืมเงินแล้วหนีหายทุกราย จะมากจะน้อยไม่เคยคืน จากประสบการณ์ตรงคนเป็นเจ้าหนี้ ที่ทวงไม่เคยได้ ให้จุดธูป3 ดอกว่า9 จบ ลูกหนี้ที่เคยหนีเคยหาย ได้กลับมาคืนชัวร์ทุกราย ท่านผู้ฟังครับ ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ว่าจะ1 บาท2 บาท5 บาท100 บาท หรือหลายพันบาท ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเงินทั้งสิ้น เชื่อว่าใครๆ ต่างก็ต้องเคยเจอประสบการณ์ในการโดนยืมเงินมาตั้งแต่เด็ก ในวัยเรียน เราอาจจะได้ถูกยืม ครั้งละหลัก10 บาท ไปจนถึง100 บาท แต่เมื่อโตขึ้นมา ก็อาจจะเพิ่มจำนวนขึ้นไปเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสน หรือหลักล้านก็มี สิ่งที่ยากกว่าการให้ยืมเงิน นั่นก็คือการทวงเงินครับ เพราะเรื่องของการยืมเงินไปแล้วหายจ้อย ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมาก ในสังคมเราทุกวันนี้ หลายคนที่เคยให้เพื่อน หรือคนรู้จักยืมเงิน คงจะรู้ดี ว่าการทวงหนี้ เป็นการทวงที่ยากที่สุด บางที ถึงกับต้องทะเลาะกันเลย และของหายก็เหมือนกัน หายังไงก็หาไม่เจอ บางทีอาจจะลืมที่เก็บก็เป็นได้ ซึ่งปัญหาที่กล่าวมานั้น ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำพระคาถาทวงหนี้ สวดแล้วดีจริง รับรองเลย ว่าจะได้ของที่ตามหาคืนอย่างแน่นอน ทวงเงินก็แล้วตามถึงบ้านก็แล้ว ยังไม่เอามาคืนสักที ต้องเจอพระคาถานี้เลย คาถาทวงหนี้ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาทำของหาย หาจนแทบพลิกแผ่นดินก็หาไม่เจอ มีลูกหนี้ติดเงิน ทวงแล้วไม่ยอมคืน คนรักหนีไปกับคนอื่น ลองท่องบทนี้ เชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอลูกหนี้สุดเหนียว ตอนเดือดร้อนอ้อนวอนแทบตายเพื่อให้เราสงสาร แต่พอถึงเวลากลับไม่ยอมคืนเงิน หรือทำของหายหาจนแทบพลิกแผ่นดินแล้วก็ไม่เจอ หรือคนหายคนรักจากไป หนีไปกับคนอื่น คาถานี้มาจากพระธรรมบท อรรถกถา เรื่องกากชาดก ว่าด้วยการวิดน้ำด้วยปาก โดยเมื่อท่องเสร็จแล้ว ก็เพ่งจิตไปที่สิ่งของชิ้นนั้น นึกถึงรูปลักษณ์ของมัน และนึกถึงช่วงเวลาที่เจอมันครั้งสุดท้ายด้วย เพื่อให้เกิดนิมิต บางคนอาจจะนึกขึ้นได้ ว่าไปลืมไว้ที่ไหนโดยทันที ส่วนใครที่ต้องการทวงหนี้ หรือว่าหวังจะได้เงินคืนจากเพื่อนที่ยืมไป โดยหลังจากที่ท่องเสร็จแล้ว ก็ให้นึกถึงเงินก้อนที่เราให้หยิบยืม และนึกถึงหน้าคนที่ยืมเราไป พร้อมทั้งเพ่งจิตอธิษฐาน เพียงเท่านี้ ก็ทำให้เรามีหวังจะได้เงินคืนกลับมา เมื่อพร้อมแล้วทำตามนี้ครับ จุดธูป3 ดอก หน้าหิ้งพระ ตั้งนะโม3 จบ แล้วภาวนาคาถาทวงหนี้ ว่าดังนี้ อะปินุ หนุกาสันตา มุขันจา ปริสุสติ โอระมามะ นปาเรมะ ปุระเตวะ มโหททีติ ซึ่งบทนี้แนะนำให้สวดจำนวนคี่ อาจจะ3 จบ 5 จบ 7 จบ หรือ 9 จบก็ได้ครับ คาถานี้มาจากพระธรรมบท อรรถกถา เรื่องกากชาดก ว่าด้วยการวิดน้ำด้วยปาก ท่านผู้ฟังครับ หญิงสาวรายหนึ่ง ได้เล่าประสบการณ์จริง จากการลองสวดพระคาถานี้ ว่าเมื่อ8 ปีที่แล้ว เพื่อนมาร้องไห้กับเราว่าลำบาก รถจะถูกยึด ตอนนั้นเรายังเด็กมาก สงสารเพื่อนมาก แม่เพื่อนก็มาพูดเพื่อโน้มน้าว ให้เราใจอ่อนเร็วขึ้น แม่เพื่อนและเพื่อน บอกว่าจะขอยืมเงินจำนวน100,000 บาท ซึ่งตอนนั้น เรายังไม่มีเงินสดถึงจำนวนนั้น เราเลยให้เพื่อนยืมไปแค่ 80,000 บาท ด้วยความที่เรายังเด็ก แต่ต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนด้วยความจริงใจ เราจึงไม่รู้ว่าต้องทำสัญญาการกู้ยืมเงิน เรามีแค่สัญญาใจเท่านั้น ผ่านไปหลายเดือนเป็นหลายปี เราทวงเพื่อนบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทวงแบบจริงจัง เพราะคิดว่าเขาคงจะลำบากอยู่ จนเรียนจบ ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปทำงาน และไม่เจอกันอีกเลย นอกจากการโทรคุยสารทุกข์สุขดิบตามประสาเพื่อน ช่วงหลังๆมา เราฉลาดมากขึ้น มีเพื่อนคนอื่นๆ มาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ว่าแม่เพื่อนและเพื่อนเราคนนี้ จะใช้วิธีทำตัวให้น่าสงสาร หลอกเงินเพื่อนคนอื่นๆ แต่น่าจะเป็นเราที่โดนหนักที่สุด เมื่อต้นปีที่แล้ว เราประสบปัญหาทางการเงิน เงินไม่พอใช้จ่าย เราจึงโทรไปทวง ทั้งกับเพื่อนและแม่เพื่อน ทั้งสองบอกเรา ว่าจะคืนให้เดือนมีนาคมแต่ตอนนี้ ขอจ่ายค่าเทอมน้องชายของเพื่อนก่อน เราก็ได้แต่ทำใจ และภาวนาขอให้เขาคืนเงิน เพราะเราลำบากจริงๆ8 ปีแล้วถ้าคนคิดจะคืน ทยอยคืนมันก็คงหมด แม่เพื่อนบอกว่าใครก็ลำบากทั้งนั้น เขาเป็นหนี้หลายคน ทุกคนเห็นใจไม่มีใครทวง จนเมื่อเดือนมีนาปีที่ผ่านมานั้น เราโทรไปทวง ตามที่แม่เพื่อนให้คำมั่นสัญญา เราใช้เบอร์เราส่วนตัว แม่เพื่อนไม่รับ เบอร์เพื่อนก็ไม่รับ ทั้งคู่บล็อกเบอร์เรา ก็เลยใช้เบอร์อีกเบอร์หนึ่งโทรไป ด้วยน้ำเสียงปกติ แม่เพื่อนเรา พูดว่าจะทวงเงินคนอื่นก็พูดจาดีๆหน่อยอย่าพูดแบบแย่ๆทั้งที่เราเป็นเจ้าหนี้ แต่โดนแม่โกงพูดจาดีและให้โอกาสมาตลอด สุดท้ายเราได้แต่ทำใจ ว่ายังไง เราก็คงไม่ได้เงินก้อนนั้นกลับมา แต่จะเพราะโชควาสนา หรือเป็นเพราะความโชคดี ที่เรายังพอมีอยู่บ้าง วันนั้น เราเล่นโทรศัพท์มือถือ เล่นไปเรื่อยๆ จนมาพบกับพระคาถาบทหนึ่ง ซึ่งเป็นพระคาถาทวงหนี้ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ ว่าหลังจากที่ท่องเสร็จแล้ว ให้นึกถึงเงินก้อนที่เราให้คนอื่นหยิบยืม และนึกถึงหน้าคนที่ยืมเราไป พร้อมทั้งเพ่งจิตอธิษฐานเพียงเท่านี้ ก็ทำให้เรามีหวังจะได้เงินคืนกลับมา ตอนนั้นเราก็ไม่เชื่อ แต่คิดว่าไม่ได้เสียหายอะไร จึงลองทำตามดู ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจ วันหนึ่ง เราได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน คนที่ยืมเงินไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้ เขาบล็อกเบอร์เรา เขาเล่าว่า ตอนนี้ไปใช้ชีวิตกับสามีที่ต่างประเทศ อยากจะใช้หนี้ ที่ยืมเราไปเมื่อ8 ปีที่แล้ว เรายังไม่เชื่อว่าเพื่อนพูดจริง เพื่อนขอเลขบัญชีธนาคาร เราจึงให้ไป แบบไม่ได้คิดว่าจะได้จริง2 นาทีหลังจากนั้น มีข้อความจากโทรศัพท์มือถือ ว่ามีเงินจำนวน 240,000 บาท เรางงมากเพื่อนโทรกลับมา ว่าโอนเงินให้แล้ว ให้ทั้งหมด ส่วนที่เกินนั้น ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่หยิบยืมไป ตอนนี้เพื่อนมีสามีเป็นนักธุรกิจที่ต่างประเทศ ร่ำรวยมีกินมีใช้ ไม่ได้อดอยากเหมือนแต่ก่อน และกล่าวขอบคุณที่เราเคยช่วยเหลือ ท่านผู้ฟังครับ ปัญหาโลกแตก แบบการให้เพื่อนยืม แต่เพื่อนไม่ยอมคืนสักที กลายเป็นความลำบากใจของเจ้าหนี้ จนต้องหาทุกวิถีทางในการตามเงินคืน แต่จะให้ดีต้องรักษาน้ำใจและความสัมพันธ์ ไม่เสียมิตรภาพด้วย เรื่องเงินเงินทองทอง เป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครจริงๆ ว่ากันว่า ความสัมพันธ์ที่ใช้เวลาสร้างมาเป็นสิบๆปี ก็สามารถพังทลายลงง่ายๆด้วยเรื่องเงินเพียงเล็กน้อย จากสถิติพบว่า หนึ่งในเหตุผลที่คู่รักเลิกรากันมากที่สุด ก็หนีไม่พ้นปัญหาเรื่องของเงิน และแน่นอนว่า เรื่องของเพื่อนก็เช่นเดียวกันครับ การยืมเงินกันระหว่างเพื่อน ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติ เพราะหลายๆ ครั้ง ไปกินข้าวด้วยกัน ก็ไม่ได้จำเป็นต้องหารเท่ากันเป๊ะเสมอ เราออกมากกว่าบ้าง เพื่อนออกมากกว่าบ้าง ผัดผัดกันไป ดูเหมือนจะไม่ได้มีปัญหาอะไร ดังนั้น เวลาที่มีเพื่อนมายืมเงิน ก็ไม่ได้คิดมาก ว่าจะให้หรือเปล่า แล้วก็ไม่คิดมากว่าเพื่อนจะไม่มาคืน เพราะการยืมระหว่างเพื่อน ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรอยู่แล้ว เมื่อเวลาผ่านไป พอถึงเวลากำหนดคืน เราไปทวงตามปกติ แต่เพื่อนก็ปฏิเสธมา ว่าอาทิตย์หน้านะ เดือนหน้านะเสมอ เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากเท่าไหร่ ก็คงคิดว่าเพื่อนเดือดร้อนจริงๆ ไม่เป็นไร แต่หลายๆครั้ง อาจเห็นเพื่อนโพสต์รูปภาพ ไปกินไปเที่ยวอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ไม่นำเงินมาคืนเรา เราก็อยากจะไปทวงอยู่เหมือนกัน แต่ก็กลัวจะเสียเพื่อน ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี นอกจากเราจะท่องคาถาแล้ว การกระทำเพื่อการทวงหนี้ด้วยวิธีการนี้ ก็น่าจะเกิดผลดีนะครับ 1. จะทวงต่อหน้าคนอื่น กฎเหล็กของการทวงหนี้ ก็คือหน้ามีไว้รักษา จะทวงหนี้ต่อหน้าเพื่อนๆหรือคนอื่น ถ้าเขารู้สึกอายเมื่อไหร่ นอกจากจะไม่ได้เงินคืน เราก็จะเสียเพื่อนแน่ๆ เพราะเพื่อนจะรู้สึกว่าเราไม่ไว้หน้าเขาบ้างเลย บางที เขาอาจจะแค่ลืมก็เป็นไปได้ แล้วข้อควรระวัง ในยุคที่ใครก็เล่นโซเชียล ก็คือการทวงหนี้ในโลกโซเชียล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่าลืมนะครับว่ากฎหมายไทย จะคุ้มครองลูกหนี้มากกว่าเจ้าหนี้ นอกจากเราจะไม่ได้เงินคืน อาจจะต้องเสียค่าปรับกันอีก ดังนั้น การทวงเงินต่อหน้าโลกโซเชียล โอกาสได้คืนน้อยและเสียเพื่อนแน่ๆ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ 2. ให้เวลาเพื่อนในการหาเงินมาคืน เวลาที่เราทวงเงิน แน่นอนครับ ว่าเราก็ร้อนใจ อยากได้เงินคืนอยู่แล้ว ส่วนตัวก็เชื่อว่า ไม่มีใครอยากจะชิงเหนือเราจริงๆ แต่บางที เพื่อนอาจจะเดือดร้อนอยู่ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน การที่เร่งมากเกินไป จนเพื่อนรู้สึกเครียด ไม่น่าจะเป็นผลดีใดๆสักเท่าไหร่ครับ เพราะถ้าไม่ถึงที่สุด ลูกหนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยากจะเบี้ยว หรือตัดความสัมพันธ์กับเพื่อน ดังนั้น การให้เวลาเพื่อนหาเงินมาคืน ก็เป็นอีกวิธีที่ดีเหมือนกัน อาจจะให้ผ่อนคืน3 เดือนตามที่สะดวกก็ได้ หรือลองหาวิธีการคืนเงิน ที่ตกลงกันอย่างชัดเจน ได้เงินคืนช้าหน่อยแต่ได้เงินคืน ก็ยังดีกว่าการกดดันเพื่อน จนเพื่อนหนีหายไป การประนีประนอมซึ่งกันและกัน ก็เป็นสิ่งที่ควรทำครับ 3. ดราม่านิดๆเราก็เดือดร้อนเหมือนกัน ลองนึกถึงเวลาที่เพื่อนเดือดร้อน มาขอยืมเงินเรา แน่นอน ว่าเพื่อนคงไม่มาถึง และบอกว่ายืมเงิน 5,000 บาท แล้วเราก็ยื่นให้ง่ายๆ แต่เพื่อนก็คงมาพร้อมเรื่องเล่า ที่น่าเห็นใจเสมอ ถ้าคนที่ยืมเงินไปเป็นเพื่อนเรา แน่นอนครับ ความรู้สึกเห็นใจ ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากเช่นกัน 4. แบ่งจ่ายก็ได้นะ นอกจากจะทวงถาม หรือสร้างความดราม่า ว่าเราก็มีเรื่องต้องใช้เงินเหมือนกันแล้ว ถ้าเพื่อนมีทีท่าเกรงใจและรู้สึกผิดจริงๆ ก็ลองโยนหินถามทาง ว่าจะลองแบ่งจ่ายดูไหมล่ะ จะได้ทยอยปิดหนี้ และประนีประนอมกันได้ เพราะถ้าหากหนี้นั้นก้อนใหญ่มาก การจะหามาคืนทีเดียว เพื่อนเราอาจจะต้องไปกู้ หรือรู้สึกไม่สะดวกใจ ก็ลองให้แบ่งจ่ายเป็นงวดๆ เหมือนผ่อน 0% 6 เดือนก็ได้ครับ ข้อที่ 5 รับคืนหนี้ในรูปแบบอื่นได้หรือไม่ ถ้าคาดว่าเพื่อนดูมีทีท่า ไม่อยากคืนเงินไปก้อนใหญ่ หรือไม่มีวี่แววแคะเงิน ออกจากกระเป๋ามาได้ ก็ลองพิจารณาดู ว่าคุณสามารถรับการใช้คืน ด้วยรูปแบบอื่นได้หรือเปล่า เช่นการคืนด้วยสิ่งของ หรือทรัพย์สินอื่นๆ ที่มีมูลค่าเท่าเทียมเงินที่ยืมเราไป ซึ่งก็ต้องถามเพื่อนด้วย ว่าพร้อมที่จะใช้หนี้ด้วยรูปแบบนี้หรือเปล่า ถ้าตกลงกันได้ ก็อย่าลืมที่จะตกลงกันให้เป็นทางการ หรือจะทำเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ การทวงเงินเพื่อน ควรจะหนักแน่นในการทวงเสมอ เพราะอย่าลืมนะครับ ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ควรจะเกรงใจจริงๆแล้ว ควรเป็นเพื่อนเรามากกว่า ถ้าเราไม่กล้าทวงและไม่หนักแน่น เพื่อนก็จะคิดว่าเราไม่ซีเรียส ก็จะผ่อนผันไปก่อนเรื่อยๆ อีกที่สำคัญ หลังจากที่ได้เงินคืนมาแล้ว ก็ไม่ควรให้เพื่อนยืมเงินอีก เพราะเรื่องเงิน ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใคร อย่าให้มิตรภาพดีๆต้องเสียไป เพราะคำว่าเงินเลย เวลาเพื่อนมายืม ให้ปฏิเสธไปง่ายๆ ว่าช่วงนี้เราก็ไม่มีเหมือนกัน มีคำกล่าวไว้ว่า การให้เพื่อนยืมเงิน ก็เหมือนกับการเสียเพื่อนไปแล้วนั่นเอง
ธรรมะกาโม ภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ